กล้วยหอมทอง พืชทางเลือกใหม่สำหรับชาวบึงกาฬ โดยการนำของนายนฤชาโฆษาศิวิไล ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัดที่ เจ็ดสิบเจ็ด ของประเทศไทย ที่มีศักยภาพในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตได้อย่างยั่งยืน ภายใต้การนำของนายนฤชาโฆษาศิวิไล ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ ท่านได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาอาชีพ และแก้ไขปัญหาทางการเกษตร ซึ่งได้มอบนโยบายการขับเคลื่อนการพัฒนาเกษตรในระดับพื้นที่ เน้นการบูรณาการการทำงานจากทุกหน่วยงาน ในรูปแบบเครือข่าย และการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน พร้อมทั้งพัฒนาศักยภาพของเกษตรกร ให้มีองค์ความรู้ ทักษะ ความเชี่ยวชาญ พร้อมทั้งนำเทคโนโลยีไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประสิทธิภาพ ประสิทธิผล สามารถลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน เพิ่มรายได้ ให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดี สร้างความเข้มแข็งในชุมชน เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนตลอดไป จังหวัดบึงกาฬ มีพื้นที่รวมทั้งหมด สองล้านหกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด ไร่ เป็นพื้นที่เกษตรกรรม หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่ คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสามจุดสองหนึ่ง ของพื้นที่ทั้งหมด ชนิดพืชที่ปลูกส่วนใหญ่ เช่น ยางพารา ปาล์มน้ำมัน ข้าว มันสำปะหลัง เป็นต้น ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการปลูกพืชลักษณะเชิงเดี่ยว สำนักงานเกษตรจังหวัดบึงกาฬ ได้พิจารณาพืชทางเลือกใหม่ที่น่าสนใจของจังหวัดบึงกาฬ คือ กล้วยหอมทอง โดยคำนวณจากต้นทุนซึ่งเป็นพืชที่มีศักยภาพสูง มีโอกาสในการผลิตและจำหน่าย มีเครือข่ายที่เข้มแข็ง ความต้องการของตลาดมีสูง จึงมีการส่งเสริมการปลูกกล้วยหอมทอง พื้นที่นำร่อง กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่กล้วยหอมทอง บี เค เจ็ดเจ็ด บ้านโพนแก้ว หมู่ที่สิบ ตำบลหนองหัวช้าง อำเภอพรเจริญ โดยนำระบบส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่มาใช้ในการขับเคลื่อน มีการกำหนดเป้าหมายการพัฒนาวิเคราะห์ข้อมูลทางการเกษตรของพื้นที่ วางแผนและผลิตสินค้าเกษตรให้เหมาะสมกับศักยภาพของพื้นที่ สร้างความรู้ทางวิชาการผ่านการฝึกอบรมในด้านการบริหารจัดการผลผลิต การปลูกกล้วยหอมทองสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร โดยการปลูกกล้วยหอมทองในพื้นที่หนึ่งไร่ ใช้ต้นพันธุ์จำนวน สี่ร้อย หน่อต่อไร่ มีระยะการเก็บเกี่ยว เจ็ดถึงแปด เดือน ได้ผลผลิตเฉลี่ย สิบห้า กิโลกรัมต่อต้น ราคารับซื้อเฉลี่ย สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม คิดเป็นมูลค่า เก้าหมื่น บาทต่อปี ในปีแรกมีต้นทุนการผลิตประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อไร่ การปลูกหนึ่งครั้งสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ห้าถึงเจ็ด รอบการผลิต สำนักงานเกษตรจังหวัดบึงกาฬส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่ม จัดตั้งเป็นกลุ่มแปลงใหญ่วิสาหกิจชุมชนกล้วยหอมทอง บี เค เจ็ดเจ็ด และเป็นเครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตรอำเภอพรเจริญ มีสมาชิกจำนวน สามสิบห้า ราย พื้นที่ หกสิบ ไร่ และเกิดการขยายฐานการผลิตกล้วยหอมทอง เชื่อมโยงเป็นเครือข่ายเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยหอมทองไปยังอำเภอต่างๆในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ รวมสมาชิกเครือข่ายจำนวน หนึ่งร้อยสี่ ราย พื้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ไร่ คาดว่าสามารถสร้างมูลค่าให้จังหวัดบึงกาฬ สิบสองจุดห้าหนึ่ง ล้านบาทต่อปี ตลาดหลักของกลุ่มจะดำเนินการรวบรวมผลผลิต เพื่อนำไปเข้าโรงงานคัดแยกและบรรจุ ณ วิสาหกิจชุมชนกล้วยหอมทองสารน้ำโขง อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานี จำหน่ายให้กับบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน วางจำหน่ายในร้านสะดวกซื้อ เซเว่นอีเลฟเว่น ในเขต สิบเอ็ด จังหวัดอีสานตอนบน และมีเป้าหมายที่จะส่งออกไปยังประเทศญี่ปุ่น จากผลสำเร็จของการนำระบบส่งเสริมการเกษตรมาใช้ขับเคลื่อนงานในพื้นที่ ดังที่กล่าวมานั้น สำนักงานเกษตรจังหวัดบึงกาฬได้ดำเนินการขับเคลื่อนงานในเชิงพื้นที่ ลดพื้นที่ปลูกพืชเชิงเดี่ยว มีแนวทางในการขับเคลื่อนตามหลัก บี ซี จี โมเดล มุ่งสร้างมูลค่าเพิ่ม และหมุนเวียนทรัพยากรชีวภาพที่มีในพื้นที่ให้เกิดความคุ้มค่าและยาวนาน โดยคำนึงถึงความยั่งยืนของทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม ภายใต้หลัก ตลาดนำการผลิต บูรณาการร่วมกับหน่วยงาน ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกร จากการพัฒนากลุ่มให้เข้มแข็ง ส่งผลให้การดำเนินงานของวิสาหกิจชุมชน กล้วยหอมทอง บี เค เจ็ดเจ็ด ได้ยกระดับการพัฒนาไปสู่ระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ เป็นแบบอย่างในการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตร และนำไปสู่การแก้ไขปัญหาความยากจนของคนในชุมชน เป็นแหล่งเรียนรู้ให้เกษตรกร ชุมชนมีความมั่นคงทางด้านอาชีพ มีความมั่งคั่งทางรายได้ มีความยั่งยืนต่อสิ่งแวดล้อม และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีการพัฒนาอย่างเป็นระบบเพื่อพัฒนาอย่างยั่งยืน ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม ภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด สร้างเมือง สร้างคน สร้างรายได้